งี้ดีกว่า น้องมิก น้องมิก
ให้ฟัง ให้ฟัง
เดี๋ยวพ่อจะเลี้ยงน้ำ แต่ว่า หนูต้องชนะเกมกับพ่อก่อน
เกมเลย พนันไง
น้องมิกต้องกินข้าวให้หมดภายใน30 วิอ่ะพร้อมยัง
ลองกินอร่อยนะ
คำแรก
มา
3 2 1เริ่ม โอ้ย6หมดแล้วเหรอ กลืนนี่กลืนเร็วกลืน อ่ะเริ่มใหม่นะ ต้องไม่เกินนะถ้า เอาเริ่ม เริ่ม เริ่ม ผ่านไปแล้ว5 วินาที
อ้าวมาจาก
หมดปากโอเค ไม่ได้ต้องห้ามจับนาฬิกาดิ
อ้าว
เราจะเป็นคนควบคุมเวลานายเอง โอเคหมดปากแล้วนายมาหยุดกดหยุดเวลา นายหยุดเวลาเนี่ยนายต้องกลืนด้วยนะไม่ใช่เคี้ยวละเอียดแล้วหยุดเวลา สุดยอด10 9 8 7
7 วิ
สุดยอด โอ้โห เราว่านายเริ่มโปรขึ้นแล้วนะในการกินข้าวครั้งนี้ นายต้องเคี้ยวให้ละเอียดด้วยนะเดี๋ยวติดคอนาย ติดคอนายเราส่งนายที่วัดอย่างเดียวเลยนะ เราไม่ส่งโรงพยาบาลนะนายโอเคไหมนาย ไปวัดอย่างเดียวไม่ต้องไปหรอกโรงพยาบาล ว้า โอ้โหทำอะไรนายไม่ได้จริงๆ เฮ้ยนายแอบทิ้งอะไร
กินไหม
นายแอบทิ้งอะไร
กินไหม กินไหม กินไหม
เหลือเวลา10 วินาที
กินไหม กินไหม กินไหม
ไหนเช็คดิ โอ้โหยังมีเศษข้าวอยู่เลย แต่ก็อ่ะให้ผ่านให้ผ่าน เฮ้ย
บอกว่าเอาจริงแล้วอ่ะ
สุดยอด โอ้โห นายอิ่มยัง โอ้ยสุดยอดข้าวหมดเลยนะครับทุกคนข้าวหมดแล้ว น้องมิกเป็นผู้ชนะเกมนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผู้ชนะได้อะไร ผู้ชนะได้อะไร
น้ำน้ำน้ำ
โอ้ปกติน้องมิกจะกินข้าวนานไหม
น้ำ
นานมากใช่ไหม มัวแต่อมข้าวใช่ไหม อมเล่นแล้วไม่กลืน เนื่องจากนายชนะเกม ของเรา เราขอมอบรางวัลให้กับท่าน แบ่งเราด้วยนะ แบ่งเราด้วยนะ
เก๋
เราแกะ
ไปให้
ย่า